สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปนานลืมกันหรือยังคะ อยากจะบอกว่านันนี่คิดถึงทุกคนมากค่ะ แต่ช่วงนี้เบื่อๆไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย <laughs> หลังจากที่คลิปก่อนได้พาทุกคนมาอัปเดตงานปรับปรุงคลองผดุงกรุงเกษม ช่วงสะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงสะพานเทเวศนฤมิตกันไปแล้ว วันนี้นันนี่พาทุกคนมาอัปเดตงานปรับปรุงช่วงสุดท้ายของคลองกันค่ะ โดยจะเป็นช่วงเริ่มจากสะพานเทเวศนฤมิตถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ก็คือไปสิ้นสุดตรงบริเวณท่าเรือเทเวศนั่นแหละค่ะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นเพียงช่วงสั้นๆไม่ได้ยาวเหมือนช่วงอื่นๆ จึงเริ่มดำเนินการเป็นจุดสุดท้ายค่ะทุกคน โดยจุดแรกจะเริ่มจากบริเวณสะพานเทเวศนฤมิต ตรงป้ายทางเข้าวัดนรนาถสุนทริการาม ง่ายๆคือบริเวณชมรมพฤกษชาติหรือตลาดต้นไม้เทเวศเดิมค่ะ อยู่กึ่งกลางระหว่างวัดนรนาถสุนทริการามกับตลาดเทเวศ ส่วนตลาดต้นไม้ก็ยังอยู่นะคะ โดยขยับเข้าไปตั้งร้านชั่วคราวหน้ากรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ ก็ยังสามารถหาเลือกซื้อพันไม้ได้เหมือนเดิมเด้อ ปัจจุบันบริเวณก่อสร้างได้ดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภคออกไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังเหลืองานรื้อย้ายบางส่วนอยู่ จากที่เท่าสังเกตบริเวณก่อสร้างไม่พบมีคนงานสักคนเลยค่ะ คาดว่าน่าจะทยอยทำส่วนอื่นให้เสร็จก่อนค่อยไล่มาทำบริเวณจุดสุดท้าย สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงกรุงเกษม ช่วงสะพานเทเวศนฤมิตถึงแม่น้ำเจ้าพระยาท่าเรือเทเวศ เป็นงานก่อสร้างช่วงสุดท้ายของโครงการค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเขตดุสิตร่วมกับเขตพระนคร สัญญาเลขที่สนย 39/2565 เริ่มต้นสัญญา 1 ตุลาคม 2565 สิ้นสุดสัญญา 29 มีนาคม 2566 เลยระยะเวลาก่อสร้างไปแล้วค่ะ แต่ก็เข้าใจได้ด้วยปริมาณงานที่ค่อนข้างเยอะ พวกเรารอได้จ้า ตามแผนคือใช้เวลาดำเนินการก่อสร้าง 180 วันค่ะ งบประมาณในการก่อสร้าง 76 ล้าน9แสนบาทถ้วน ดำเนินการโดยบริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัด ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนันนี่ต้องขออภัยด้วยนะ ส่วน EP หน้านันนี่จะพาไปอัปเดตที่ไหนต่อต้องรอติดตาม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า บาย